สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การมาทำความรู้จักกับยนตรกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายใบพัดสีฟ้า ซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นชายกลางนะครับในเหล่า อนุกรมซีรีส์ต่างๆของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู New Series ห้า หนึ่งใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ ห้า ที่ได้รับความนิยม แล้วก็ เป็นที่กล่าวขวัญโดยตลอดมาก็คือ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ คันที่เห็นอยู่นี้ก็มีการปรับปรุงใหม่ล่าสุด แต่ยังคงใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ที่สำคัญยังคงใช้ บี สิบ ดีเซล ได้ด้วยนะครับ ภายในของ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ก็จะเห็นถึงดีไซน์ที่มีการ ตกแต่งให้มีความสปอร์ตตั้งแต่พวงมาลัย M ใหม่นะครับ แล้วก็มี ลักษณะการตกแต่งด้วยวัสดุแบบ High Gloss Black แล้วก็จอฮะ จอนี้เป็นส่วนสำคัญมาก ตั้งแต่มาตรวัดต่างๆที่ปรับเปลี่ยนเป็นแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นใหม่ๆนะครับ ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ซีรีส์ เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด จนมาถึงชายกลางอย่างซีรีส์ ห้า สำหรับภายในของ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ ซึ่งเป็น รุ่นกลางและก็เป็นเกรดที่ได้รับความนิยมในตัวซีรีส์ ห้า เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีการตกแต่งนะครับ ให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เบาะไฟฟ้านะครับ มี ปรับ พวงมาลัย สี่ทิศทางนะครับ เข้าออก แล้วก็บนล่าง พวงมาลัย M Sport มี Paddle Shift ก็ถือว่า มีการตกแต่งมา ในแบบที่เรียกว่าสามารถที่จะ ขับอย่างสนุกสนานแล้วก็ประหยัดที่สำคัญเติมเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของระบบ สนับสนุนความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะอุ่นใจแล้วก็เดินทางไปพร้อมกับ พาหนะที่ต้องบอกว่า แสดงทั้งสถานะตัวตนแล้วก็ยัง ปลอดภัย ประหยัดด้วยครับ เรื่องของราคาก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการตัดสินใจอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นเกรดกลางสำหรับการอัปเกรด บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ ห้า ครั้งนี้ ราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เรียกว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาลงมากว่า อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นตัวท็อปคือเป็น ห้าสามศูนย์ อี M Sport อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาท สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องบอกว่านอกจากเรามีโอกาสได้เข้ามา
ครับ
ชมตัวเป็นๆของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ ห้าใหม่นะครับ
ครับใหม่ครับ
ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ต้องบอกว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับแนะนำให้เราทราบสักนิดโดยเฉพาะเรื่องที่ผมได้ยินมานะครับเรื่องของ
ครับ ครับ
Digital Key
Digital Key
มันเป็นยังไงฮะ
ครับ ต้องเอาสั้นๆเลยกุญแจเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวนี้
ครับ
เราไม่ต้องใช้ เอ่อเจ้าตัวนี้เลยนะครับ
ตัวตัวนี้ ตัวตัวนี้คือตัวท็อปห้าสามศูนย์
ตัวท็อปห้าสามศูนย์ อี M Sport
M Sport
นะครับอยู่ที่ราคา
มา
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น เอ่อ สามหมื่นเก้าพัน
โอ้
นะครับ สามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ด โอ้
สาม
ถ้าถ้าเป็น
ดีเซล
ดีเซล
สามห้าสามเก้าถูกต้อง
สามห้าสามเก้า ต่างกัน สองแสนนะ
ต่างกัน สองแสนนะครับ
ครับ ตัวท็อปนี่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นออปชันที่ที่เห็นภายนอกก็จะมีสลูป
สลูป
ล้อสิบเก้านิ้ว
ล้อสิบเก้านิ้วนะครับ
อ่า
ที่ไม่เห็นแต่รู้สึกได้ถ้าขับขี่ก็คือล้อหลังสามารถเลี้ยวได้
อ่า เลี้ยวสี่ล้อ
เลี้ยวสี่ล้อ
ใช่ไหมเพราะเราขับล้อหน้าเลี้ยวอยู่แล้วล้อหลังก็องศาตามบิดไปด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วยังถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องรวมกับช่วงล่าง Adaptive Suspension
Adaptive ครับผม Adaptive Suspension เนี่ยก็คือจะปรับตามโหมดนะครับที่เราขับขี่
อื
นะครับเช่นถ้าเราขับขี่สปอร์ตมันก็จะกระเทือนหน่อยนึงนะครับ
มแต่เราสปอร์ตก็จะตึงหน่อย อ่าตึงๆหน่อย
ถ้าเป็นโหมดปกติ comfort ก็จะนุ่มสบายนะครับ
อ่า
ก็
อันนี้มีเฉพาะตัวท็อป
ถ้ามีเฉพาะตัวท็อป
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นดีไซน์หรือเป็นการขับขี่ที่เหมาะสำหรับตัวซีรีส์ห้าที่เป็นตัวท็อปนะครับ
อืม
เพิ่มเติมหลังจากจากออปชันที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือตัว
ครับ
Adaptive Cruise Control
โอ้อันนี้เรียกว่า เรียกว่าตามคันหน้าไปตามความเร็วนั่นเลย
ตามคันหน้าเลยใช่ เราตั้งไว้ ร้อยสิบ คันหน้าขับเหลือ เก้าสิบมันก็จะลดความเร็วแค่
ครับ
เก้าสิบ เกาะคันหน้าจนกว่าคันข้างหน้าเขาจะเพิ่มความเร็วหรือเขาออกจากเส้นทางของเรา
อืม พื้นที่จราจรข้างหน้าไป
ใช่ ใช่ แล้วเราสามารถปรับระยะได้นะครับให้ใกล้ไกล
ครับ อ๋อมี
ได้สามสเต็ป
มีตั้งใกล้มากปานกลางแล้วก็ไกลให้เราขับแบบผ่อนคลายหน่อย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ เพราะถ้าใกล้มากบางทีอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจ
อืมอันนี้
นะครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยระบบทำงานเนี่ยปกติอยู่แล้ว
ใช้ใช้เรดาร์
มีเรดาร์อยู่ด้านล่างนะครับ มีด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ที่เราเห็นน่ะเป็นตัวหนึ่งอย่างแรกเลยคือ
อ๋อ ครับ ครับ
เอ่อ
ชุดนี้นะฮะ
ชุดข้างหน้าเนี่ยครับ
โอ้โห จะเป็นกล้องเลยนะฮะข้างในเนี่ย
ใช่เป็นเราเรียกว่าเป็นกล้องที่เอาไว้ดูสำหรับเอ่อตัว High Beam Assistant ตัวทำงานไฟสูงอัตโนมัติ
อ่า
นะครับ
เวลาที่ข้างหน้าถ้าทางโล่งๆ ทางมืดมากนี่ไฟสูงเปิดเองเลย
ไฟสูงทำงานเลย
ครับ
ถ้าถ้าสมมุติมีรถอยู่คันข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเรา
เราเราผ่านโค้งไปเจอท้ายรถคันหน้า
เจอท้ายรถคันหน้า มันจะบล็อกไฟเฉพาะท้ายรถคันหน้าเอาไว้
ครับอืม
นะครับ ซึ่งกล้องตรงนี้จะทำงาน
อ๋ออ่าอันนี้
ได้ทั้งรถเก๋งและรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับ
นะครับ
ถ้างั้นซาเล้งก็ได้นะ
ซาเล้งก็ได้แต่ต้องดูว่าไฟท้ายเขามีไหม
อ๋อ detect จากเรื่องแสงสะท้อน
detect ได้ไหมใช่ครับผม เพราะว่าตรงทุกอย่างเนี่ยมันจะมีเอ่อ
อืม
detection ของมัน มันจะต้องมีวิธีการอ่าน
ครับ ครับ
อย่างแรกคือแสงสะท้อนที่เหมือนไฟรถนะครับ
อืม ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยกล้องทำงานได้หลายร้อยเมตรเป็นล่วงหน้า
ก็เรียกว่าช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัย
ใช่ครับ
แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยไหมฮะครอบคลุม
ใช่ครับ ครอบคลุมเพราะว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ กล้องรอบคัน surround view นะครับมีตั้งแต่กระจังหน้า
อืม นี่นี่นี่ กระจกมองข้าง
กระจกมองข้างสองฝั่งแล้วกล้องหลัง
อ๋อกล้องรอบทิศเลย
แล้วเราสามารถดูได้จากมือถือด้วยว่า สมมุติเราจอดทิ้งเอาไว้ รถทิ้งเอาไว้ที่ที่หนึ่งแล้วเราไม่มั่นใจว่า
ครับ สมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ติดตัวทุกคนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราเอ๊ะไม่มั่นใจว่าตอนนี้รอบข้างรถมันเป็นยังไง เราสามารถบอกสั่งให้รถเนี่ยถ่ายรูปบริเวณรอบตัวรถมา
ณปัจจุบัน
ณ ปัจจุบัน ณ เวลานั้นมันเหมือนกับมีคนกดถ่ายรูปเช็คทีหนึ่งแล้วก็ส่งภาพมาที่มือถือเรา
ครับ ถ้างั้นเราก็ต้องสื่อสารกับรถผ่านแอป บี เอ็ม ดับเบิลยู
Connected
อ่าเราก็โหลดแอปเลยนะ
ใช่ครับ โหลดแอปเสร็จปุ๊บขั้นตอนการ
และ
add ง่ายมากเลย พอเรา sign in account เรียบร้อยแล้ว เรามี account ตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เรามาที่ตัวรถมาใส่ ในส่วนของ
ครับ
เอ่อ เลขตัวถัง
ครับ
นะครับ ใส่เลขตัวถังเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวรถก็จะส่ง
อืม
เอ่อตัวระบบจะส่งรหัสหกหลักมาที่ตัวรถ
อืม ครับ อืม
เรากดรหัสหกหลักในมือถือของเรานะครับ
อืม
เป็นการ confirm ว่าเรารู้รหัส Security แล้วนะ โอเค เรากำลังจะเชื่อมต่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของรถนี้จริงนะครับ
ยืนยันนะ อ่า โอเค
พอมีการเชื่อมต่อพอยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้เวลาเชื่อมต่อไม่นาน
ครับ
เราสามารถ control ได้หลายอย่างอย่างที่เมื่อกี้พี่เห็นว่าผมสามารถเปิดไฟสูงเออเปิดโทษทีครับเปิดไฟหน้า
อืม
นะครับกระพริบไฟหน้าสองครั้ง
เพื่อหารถนะ
เพื่อหารถ
บางทีไป
บางทีจอดกลางคืนมืดๆระยะมันห่างจากระยะมือถือของเรา
ใช่ ครับ
เอ่อเอ่อโทษทีมันห่างจากระยะเอ่อรีโมท
ขี่ ครับอ่า
นะครับ เราจะไปกดเล่นๆก็ไม่ได้เดี๋ยวเกิดสมมุติมีใครไม่รู้
ขับรถเลย
นะครับเข้ารถเลยใช่ไหมครับ
อื ม
เราใช้ตัวนี้เปิดไฟกระพริบไฟหน้าสองครั้ง
เพื่อให้เขา
ใช่
ส่งสัญญาณให้เรารับทราบ
ส่งสัญญาณให้เราเห็นแต่ถ้าเปิดไฟหน้าแล้วยังไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน
ครับ ปิ๊บปิ๊บได้ไหม
กดแตรรถก็จะทำการกดแตรสองครั้ง
อ๋อ กดแต่จากแอปเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
พอเรากดปุ๊บ มันก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งแตรของรถจะทำงานสองครั้ง
อืม
เราก็จะได้ยินแล้วรถน่าจะจอดอยู่แถวนั้น
อืม อ่า ไปหากันได้เจอแหละ
ใช่ครับ
สะดวกหน่อย
และด้วยระบบกุญแจ แม้กระทั่งเป็นกุญแจธรรมดาเนี่ยของเราเนี่ยเป็นกุญแจที่ตัวรถ
ครับ
detect ได้ทันทีที่เราเดินเข้าใกล้ตัวรถรถจะปลดล็อกให้
อืมไม่ต้องไปแตะไปต้องเลยนะ
แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับแล้วก็พอเราปิดรถเสร็จปุ๊บเราเดินห่างจากตัวรถเนี่ยรถก็จะล็อกให้อัตโนมัติ
ครับ ครับ
แต่ digital key สิ่งสำคัญที่ผมเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือตัวนี้ครับการ์ดตัวนี้เอง
อ๋อ ครับ อ้าวแล้วการนี้ต้องเป็นเจ้าของรถนะ
ใช่
อ่า
ทันทีที่พี่เอาการ์ดตัวนี้ไปวางแตะไว้ใกล้ๆตรงนี้
ครับผม
ตัวรถปลดล็อกแล้ว
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าผมไม่ได้วางผมอยู่ในกระเป๋ากางเกงไม่ได้
เอาการ์ด ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีตัวอ่านที่ใช้สัญญาณคลื่นที่ค่อนข้างสั้นต้องเอาไปใกล้ๆใช่
ยืนยันกัน อืมครับ
นะครับ ผมเปิดประตูได้แล้วผมเอาการ์ดวางไว้ตรงแท่นชาร์จ wireless
อ่าฮะ
สตาร์ทรถได้เลย
ครับ ผมก็กดปุ่มนะ
ใช่กดปุ่ม start stop start ได้เลยนะครับเสร็จแล้วพอผมจอดรถเสร็จปุ๊บผมเอาการ์ดมาแตะอีกทีหนึ่งนะครับตัวรถก็จะล็อก
อืม ครับ อืม อันนี้พกการ์ดแล้วนะ
พกการ์ดหรือว่าจะใช้มือถือในการปลดล็อกและสตาร์ทได้เหมือนกันตัวนี้สามารถโยนเข้าไปในมือถือได้แต่ต้องใช้ iPhone สิบ เอส เป็นต้นไปใช่ครับ
ขึ้นไป อ่า เห็นบอกว่า เอ่อ ไม่ใช่เฉพาะ เฉพาะ อ่า อาจจะเป็นผู้ใช้รถประจำ
ครับ
ถ้าเรามีคนในครอบครัว สามารถที่จะจะ
เพิ่มได้ห้าสูงสุดห้าเครื่อง
อ่ะ อ๋อ แต่ต้องเป็น iPhone นะ
ต้องเป็น iPhone สิบ เอส ขึ้นไป
อืม อันนี้ก็คือเรื่องของ Digital Key
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นต้องบอกว่า feature ใหม่
ใช่ครับ
ที่เหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆเลย
ใช่ครับเพราะทุกวันนี้เราออกจากบ้านด้วยมือถือเครื่องเดียวเรากินข้าวจ่ายตังค์ผ่านมือถือทุกอย่างทำได้หมดเลย
นะครับ อืม
เช่นเดียวกันครับนอกจากจะกินข้าวแล้วถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้แล้วเราก็สตาร์ทรถปลดล็อกรถสตาร์ทรถได้ด้วย
ครับ ขับรถ อืม ก็เรียกว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ยุคดิจิตอลกันแบบ
ยุคดิจิทัลตอบโจทย์ของการอยู่ในโลกดิจิทัลค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีมานะครับทบทวนกันอีกทีการปรับปรุงของ
ครับ ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า ครั้งนี้
ครับ
มีสาม เกรด
ครับ
นะครับสาม variant
ครับผม ใช่ครับ
เริ่มต้นด้วย เอ่อ ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม
สปอร์ต
อ๋อ Elite
อ่าถ้า Elite คือตัวตัวเริ่มต้น
ครับอืม
สองจุดเก้าเก้าเก้า
โห ไม่ถึงสามล้าน
ไม่ถึงสาม สามล้านใช่ครับ
เราจะได้ใช้ซีรีส์ห้าแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า
แต่แน่นอนอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับกระจกนะครับไม่ได้มาพร้อมกับระบบเอ่อ
ครับ ครับ
เอ่อ entertainment บางอย่างนะครับแต่ว่าด้วย
อ่า
option ที่มีมาให้
ฟังก์ชันพื้นฐาน
ฟังก์ชันพื้นฐานยังไงก็ครบมี Cruise Control มาให้
ครับ
นะครับมีหน้าจอที่ใหญ่นะครับแต่อาจจะไม่ใช่
อ่า
Operating เจ็ด นะครับแต่ก็แต่ก็สามารถใช้งานใช้
ครับ
Voice Command ทุกอย่าง
อืม
ระบบ Navigation ได้
พอเพียงข้อสำคัญคือเป็น เป็น plug-in hybrid เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะได้ระบบขับเคลื่อนเหมือนกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับตัวท็อป
ใช่ครับสำหรับบางคนที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเทคโนโลยีมันเยอะเกินไป
อืม อืม
นะครับไม่อยากจะ
ใช้ไม่ถึงนะ
ใช้ไม่ถึงเอาตัว
อ่ะ
ห้าสามศูนย์ อี Elite ก็ได้
ครับ
หรือจะเล่นตัวที่เป็น fully digital นะครับทุกอย่างที่มีพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่เราบอกว่า
อืม
integral active steering คือขับหมุนเอ่อเลี้ยวสี่ล้อ
เอสี่ล้ออ่า
ก็เป็นต้องเป็นตัวบนเลยนะครับ
อ่า
สามเจ็ดสามเก้า
โอ้โห อันนี้ก็
นะครับ
จัดไปทุกอย่างเต็มที่
ใช่หรือว่าถ้าชอบดีเซล
ครับ
ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ
อันนั้นก็สปอร์ต
ก็ สามห้าสามเก้า สปอร์ตแต่ช่วงล่างเป็น
ประหยัด
Sport Suspension นะครับสำหรับคนช่อบแนวออกสปอร์ตมากขึ้น
อา ก็เป็น ห้าสองศูนย์
D M Sport
M Sport เลยเอาละครับ ครบถ้วนสำหรับข้อมูลของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า ใหม่ที่มีการเรียกว่าจะบอกว่าหน้าตาก็ยกกระชับ
ครับ
เทคโนโลยีก็เสริมให้เหมาะกับยุคสมัยนะครับก็เรียกว่าเป็นความท้าทายสำหรับการเริ่มต้นปี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
สองพันยี่สิบ ทีเดียว สองพันยี่สิบเอ็ด ทีเดียว
ถูกต้องครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ